มาเด้อมาเด้อออกกำลังกายนำยายเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อ ไปไสบ่ได้ก็ออกกำลังกายนี่แหละพี่น้อง หนาวเนาะ หนาวจ้า เด้อจ้ามาออก ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมา ออกกำลังกันเนาะค่ะ กำลังกายนำยายเด้อ หนึ่ง สอง สาม เด้อ ออกกำลังกายค่ะ มันหนาวพี่น้อง หนาวพร้อมฝนตกพร้อม หนึ่งสอง เต้นออกกำลังกายเด้อจ้าเด้อดีก็เลย ออกช้าๆเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายค่ะ มาเด้อจ้า ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมา ออกกำลังกันเนาะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ค่ะ ออกกำลังกายจ้าแก้หนาว เด้อ มันหนาวพี่น้อง หนาวพร้อมฝนตกพร้อม หนึ่งสอง เต้นออกกำลังกายเด้อจ้าเด้อ จ้าออกกำลังตกก็ได้ออกกำลังกายแก้หนาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง เด้อมาเด้อ เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฝนกระตก หนาวก็หนาวมาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะจะได้แข็งแรง ร่างกายนำกันจ้า มันหนาวพี่น้องมื้อนี้ฝนตก2 วันแล้วค่ะ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะ จะได้แข็งแรง ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะ จะได้แข็งแรง โอ้ หนาวก็หนาว มาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ ฝนตกก็ได้ออกกำลังกายแก้หนาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง เด้อมาเด้อ เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายจ้า แก้หนาว เด้อ โอ้ หนาวก็หนาว มาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ ออกกำลังกายจ้า แก้หนาว เด้อ ออกกำลังกายจ้า แก้หนาว เด้อ ร่างกายนำกันจ้า มันหนาวพี่น้องมื้อนี้ฝนตก2 วันแล้วค่ะ ไปไสบ่ได้ก็ออกกำลังกายนี่แหละพี่น้อง หนาวเนาะ หนาวจ้า มาเด้อจ้า ออกกำลังกายคือเก่าล่ะฝนก็ตกพี่น้อง ยายสิพาออกกำลังกายมาเด้อ มาเด้อมาเด้อออกกำลังกายนำยายเด้อจ้าเด้อกำลังกายนำยายเด้อ หนึ่ง สอง สาม ฝนตกก็ได้ออกกำลังกายแก้หนาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง เด้อมาเด้อ เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายค่ะ หนาวก็หนาว มาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ เด้อ ออกกำลังกายค่ะ เด้อมาออกนำกันเด้อพี่น้อง สี่ จ้าออกกำลัง ใส่บ่ได้ก็ออกกำลังกายนี่แหละพี่น้อง หนาวเนาะ หนาวจ้า ฝนตกก็ได้ออกกำลังกายแก้หนาวจักหน่อยเนาะพี่น้อง เด้อมาเด้อ เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายค่ะ ใส่บ่ได้ก็ออกกำลังกายนี่แหละพี่น้อง หนาวเนาะ หนาวจ้า ลุกเร็วก็บ่ได้พี่น้องผู้เฒ่า ค่อยๆไปกระดูกขาเข่าบ่ค่อย ลุกเร็วก็บ่ได้พี่น้องผู้เฒ่า ค่อยๆไปกระดูกขาเข่าบ่ค่อย มาเด้อจ้ามาเด้อมันหนาวพี่น้อง หนาวพร้อมฝนตกพร้อม หนึ่งสอง เต้นออกกำลังกายเด้อจ้าเด้อ มาเด้อมาเด้อออกกำลังกายมันใหญ่เด้อจ้าเด้อ ใส่บ่ได้ก็ออกกำลังกายนี่แหละพี่น้อง หนาวเนาะ หนาวจ้า ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะจะได้แข็งแรง มาเด้อจ้ามาเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฝนกระตก มาเด้อจ้ามาเด้อออกกำลังกายให้เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะจะได้แข็งแรง มาเด้อจ้ามาเด้อ เด้อมาออกนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมา ออกนำกันเนาะค่ะ หนาวก็หนาวมาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ โอ้ หนาวก็หนาวมาเด้อมาเด้อออกกำลังกาย ยายเด้อจ้าเด้อ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพมามา ออกนำกันเนาะค่ะ